อาจารย์วิสาระ ปนมกร ทำนายดวงคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รักษาการนายกรัฐมนตรี
ตาแม่ดวงคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รักษาการนายก เกิด สิบ ธันวาคม สองสี่เก้าเจ็ด
ค่ะ อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเนาะ
ย่าง เจ็ดสิบเอ็ด ปี
ถามว่าคนนี้พื้นดวงเป็นยังไงใช่ไหม
ค่ะ ตัวเลขอะไรที่ทำให้ส้มหล่น แล้วส้มหล่นรอบเนี้ย มีความหมายดีหรือไม่ดีอย่างไรคะ
อย่าเรียกว่าส้มหล่นเลยความซวยดีกว่า
วี
เข้ามารับผิดชอบงานนี้กดดันแล้วก็ผิดหวัง พอเดือนสิงหาเดือนนี้มันเดือนอะไรเอ่ยมันเดือนกรกฎาใช่ไหมสิงหาเดือนหน้าสิ่งที่หวังจะพลิกล็อกสะดุดแล้วก็เบื่อหน่ายมาก เบื่อหน่ายกับชีวิตมากเลย
อืม มารอบเนี้ย รักษาการรอบเนี้ย จะทำให้บ้านเมือง สงบขึ้นมาบ้างหรือแก้ไข
ไม่มีไม่มีทางเลย
ไม่มีทางเลย
ไม่มีผลเลย
อาจารย์ขาลองเอาใช้ตัวเลขถอดจิตมารู้ใจให้หน่อยว่าคนคนนี้ที่อาจารย์อยากถอดรหัสความเป็นไปของเขาในตัวเลขบอกอะไรได้บ้าง
ก็บอกว่าเขาเดือนหน้าเอาระยะระยะสั้นที่เขาเข้ามารับผิดชอบงานใช่ไหมคะก็บอกแล้วไงเข้ามาอย่านึกว่าโชคดีนะเข้ามานี่จะกดดันมากแล้วก็จะผิดหวังแล้วเดือนหน้าสิงหาคมนี่นะจะสะดุดจะเบื่อหน่ายเผลอๆนะพอสิงหาเนี่ยนะวันที่สิบเก้านี่นะก็จะต้องมีเหตุไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ค่ะ อืม
ก็ต้องเจ๊งออกไปแล้ว
ก็เจ๊งแล้วต่อไปดวงเนี้ยจะสามารถขึ้นในตำแหน่งสูงสุดได้อีกไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะเกียรติยศเนี่ยนะตกเลขสี่ตกใจตกเจ็บป่วยทุกข์ใจมากสิ่งที่หวังจะพลิกล็อก
ที่
เพราะว่าเข้ามานี่ไม่ใช่เข้ามาช่วยประเทศชาตินะเข้ามาช่วยตัวเอง
ช่วยตัวเองมากกว่า
เข้ามาหาผลประโยชน์
อืม
จะไปหวังว่าเขาเข้ามาเขาจะมาตั้งทำให้ประเทศชาติเจริญไม่มีทางเลย
ตัวเลขอันไหนคะ
มีแต่ซุดนี่ไง
ที่เราจะดูชี้นิดนึงค่ะ
นี่ไง อ่าเดือนกรกฎาใช่ไหมสี่เจอสี่กดดันกับงานที่รับผิดชอบตำแหน่งที่ตั้งอยู่นี่นะ
ค่ะ ค่ะ
สามเจอสี่จะผิดหวังนะผิดหวังนะแปดเจอสี่จะเปลี่ยนแปลงแบบสับสนแต่พอเดือนหน้าสิงหาสี่เจอห้าสิ่งที่หวังจะพลิกล็อกสามเจอห้าจะสะดุดแปดเจอห้าเบื่อหน่ายมาก
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการดูถอดรหัสชีวิตถอดรหัสดวงการจะดูความราบรื่นความเป็นไปว่ากันเป็นรายเดือนดูแบบนี้ซึ่งอาจารย์ก็มีสอนอยู่ในตำราอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม อืม ค่ะมีอยู่ในตำรานั่นแหละมีทุกสิ่งทุกอย่างแหละถ้าใครเรียนรู้อ่านเองได้ก็จะสนุกสนานเอาคนนี้เป็นตัวอย่างนะ
อัน เอาเป็นดวงตัวอย่างได้เลย
เดือนสิงหาวันที่สิบเก้าก็เจ๊งแล้วไปไม่รอดหรอกเข้ามาแล้วว่าเข้ามาประเทศชาติดีเหรอไม่ดีเลยยิ่งซ้ำเติมประเทศชาติ
อืม เอ้าทำไมดวงเขาสูงถึงขนาดได้รักษาการ
ไม่สูงเขาเขามีเงินเขามีเงินเขาหาเงินเขาหาเงินง่ายดวงเขาดี
อ๋อ อาอาตัวเลขหาเงินง่ายเผื่อ
อืมอันนี้ฟังนะ
ลูกศิษย์ท่านอื่น
เลขหนึ่งตกโชคลาภ
อ๋อ
อ่า ตกหน้าที่การงานความเป็นอยู่ช่องสิบหกมีหัวในการพลิกแพลงที่จะหาเงินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะหาเงินง่ายได้เงินเยอะ
อืม
แล้วก็เลขสองตกปาก ตกหลักฐานเขาจะเป็นคนจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนทีก็ดีทีเป็นคนที่มีความคล่องตัวแต่หาความสุขไม่เจอจะเป็นคนที่จะต้องมีเสียชื่อเสียง
อืม อืม
เสียชื่อเสียงนะ ก็คือเสียชื่อเสียงนั่นแหละ
ค่ะ
เข้ามานี่ไม่ใช่เข้ามาทำให้ประเทศชาติดี เข้ามาหาเงินหาทองแล้วก็เสียชื่อเสียงแล้วก็จะ ชื่อเสียงอันนั้นนะเสียชื่อเสียงนั้นจะต้องตราตรึงไปจนตายเลย
โอ้โฮ เป็นอย่างนั้นเลยนะคะขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ๆ ค่ะ
มีตำราเล่มนี้นะคะคุณจำไว้เลยนะคุณหาหวยหาเบอร์ได้ คุณจะถูกหวยถูกเบอร์แทบทุกงวด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะ ในวิชานี้นะเป็นวิชาที่หาเงินง่ายได้เงินเร็ว
ค่ะ
คุณจะเรียนรู้เป็นหมอดูดูให้กับตัวเองคุณก็ทำได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเรานี่นะต้องมีวิชาความรู้เราถึงจะหาตังค์ได้
ค่ะ
ถ้าเราอยู่เฉยๆเราไม่ดิ้นรนมันก็ไม่ดีนะ
ค่ะ ตำรานะคะ เล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
คุ้มมากค่ะ
มีห้าวิชานะคะ ถอดรหัสชีวิตหวยหุ้นบอลทองนะคะ
ค่ะ
เรียบเรียงใหม่โดยอาจารย์ซูดินนะคะ อ่านง่าย ทำเลขง่ายมาก เข้าใจง่าย
ทำเลขง่ายมากเลย
ค่ะ
ไอ้ฟุตบอลนี่นะยิ่งเจ๋ง
ค่ะ
ยิ่งเจ๋งนะฟุตบอลนี่
อืม
อ่านดูดีๆนะทุกอย่างนะหุ้นหวยบอลทองเงินอาที่จะพูดถึงเรื่องทองนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนแรกมันสามมันสามสามหมื่นหนึ่งพันใช่ไหม
ค่ะ
พี่บอกไม่สามจะไปสี่หมื่นมันก็มาสี่หมื่นสองเพื่อมันจะไปหกตัวนี้มันมาห้าหมื่นกว่าแล้วนะ
ใช่
พอหกหมื่นแล้วนะสิงหาเป็นต้นไปมันจะขึ้นไปเป็นแปดหมื่น
อุ้ยอาจารย์ไม่ให้เป้าใหม่
พวกที่เล่นทองอะไรเพราะวิชามาจากตัวเลขตัวเลขไม่เคยโกหกใคร
ค่ะ ตอนนั้นอาจารย์แม่ให้เป้าหกหมื่นสี่หนูว่ามันสูงแล้ว แล้วมันก็จะถึงแล้ว อาจารย์ให้เป้าใหม่เป็นแปดหมื่นเลยนะคะ
สิงหามันจะเริ่มสตาร์ทแล้วนะมันจะไปถึงแปดหมื่น
อ่า โอ้โห
ใครเล่นทองมันนั้นสบายใจได้เพราะเราพูดมาจากตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างที่ตัวเลขมันให้มานี่นะตัวเลขไม่เคยหลอกลวงใคร
อืม วิชาทองนะ
พี่จึงเรียกตัวเลขนี่มันคือฟ้าลิขิต
ค่ะ วิชาทองอยู่ในหุ้นนะคะ เออ อยู่ในตำราเล่มนี้นะคะ
หน้าหนึ่งหนึ่งแปด
ไปศึกษากันได้
หน้าหนึ่งหนึ่งแปดนะ
หวยหุ้นบอลทอง
พอมันไปหกหมื่นแล้วนะมันจะไปแปดหมื่นจำไว้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อย่าไปฟังใครฟังฉันนี่แหละ